ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีกันย์คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมีนเรียกได้ว่าดาวพุธอาจจะต้องเจอกับแรงกดดันจากดาวพระราหูอยู่นะครับแถมยังติดภพเรือนที่เรียกว่าดาวพุธติดตำแหน่งเป็นปละและยังแถมติดตำแหน่งเป็นนิจอีกด้วยเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธนะครับอยู่ในจุดที่อ่อนแอแบบนี้มันก็จะทำให้ชาวราศีกันย์เองจะต้องพบเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของอุปสรรคภาระปัญหาแรงอึดอัดและก็ความกดดันเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ต่างๆก็จะเริ่มถูกคลี่คลายเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 7 พฤษภาคมในเวลา 19:41 น.เมื่อดาวพุธจะทำการหลุดจากความเป็นประและก็หลุดจากความเป็นนิจโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษนะครับซึ่งถือว่าราศีเมษนั้นเป็นภพเรือนของมรณะอยู่แต่อย่างน้อยๆข้อดีก็คือหลุดพ้นจากตำแหน่งที่อ่อนแอเกิดขึ้นนั่นเองและแถมยังหลุดพ้นจากความกดดันจากคู่ศัตรูคือดาวราหูเกิดขึ้นได้อีกด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่ดาวของคุณเองนะครับคือดาวประจำตัวอย่างดาวพุธนั้นถึงแม้จะโคจรอยู่ในมรณะแต่เขาได้หลุดพ้นจากในตำแหน่งที่เสียแบบนี้มันก็จะทำให้ชีวิตของชาวราศีกันย์เองจะเริ่มมีการขับเคลื่อนได้ดีขึ้นความกดดันความอึดอัดภาระอุปสรรคและปัญหาค่อยๆคลี่คลายนะครับได้น้อยลงกว่าเดิมเลยทีเดียวครับเหตุการณ์ต่างๆก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากกว่าเดิมแต่เพียงแค่ว่าสถานการณ์ของคุณนั้นอาจจะยังดูตึงๆมืออยู่ในลักษณะของการที่เรียกว่าคุณอาจจะยังรู้สึกหมดแรงหมดไฟหรือไม่ค่อยมีกำลังใจสักเท่าไหร่ในการขับเคลื่อนชีวิตนะครับอาจจะต้องเฝ้ารอหน่อยเฝ้ารอจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมในเวลา 13:14 น.รอให้ดาวพุธของคุณจะทำการโยกย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภเกิดขึ้นนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวพุธจากโคจรเข้าไปเรือนพฤษภตรงนี้จะเป็นจุดที่สำคัญมากในการที่คุณเองนะครับชาวราศีกันย์จะได้พบเจอกับในเรื่องราวของความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะเปรียบเสมือนกับเรือนของภพเรือนของราศีพฤษภนั้นจะเป็นภพเรือนของสุภะฉะนั้นการที่ดาวประจำตัวอยู่ในภพสุภะเท่ากับว่าคุณเองจะมีแรงขับเคลื่อนชีวิตได้มากขึ้นกว่าเดิมและก็มีไฟในการที่จะทำให้คุณเองมีจุดของการกระตุ้นกระหายเกี่ยวกับความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกัน หยิบจับหรือทำอะไรก็สะดวกและก็ประสบความสำเร็จได้มากด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะยังได้พบเจอกับดาวพฤหัสบดีที่รอตั้งรับอยู่แล้วยังได้พบเจอกับดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่านะครับเป็นแรงไฟแรงกายที่จะทำให้คุณเองนะครับชาวราศีกันย์มีไฟในการขับเคลื่อนชีวิตมากขึ้นกับเขานะครับและแถมยังเป็นดาวคู่วิชาการอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่ายังเป็นลักษณะของการที่จะทำให้คุณเองประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอย่างมากโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 25 พฤษภาคม เมื่อดาวพุธโคจรเข้าไปสู่ในเรือนพฤษภถือว่าดีมากๆนะครับถือว่าถ้าประกบคู่กันในแต่ละดาวที่ตั้งรับอยู่ พุธกับพฤหัสเปรียบเสมือนกับดาวคู่ปัญญา พุธกับดาวอาทิตย์เปรียบเสมือนกับดาวคู่วิชาการ พุธกับดาวศุกร์เปรียบเสมือนกับดาวคู่ธาตุนะครับคู่ธาตุน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวมากๆทำให้ชาวราศีกันย์เองจะได้เจอกับจุดที่เรียกว่าความสำเร็จจะปรากฏขึ้นหลังจากวันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไปนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวซึ่งถือว่าเป็นการงานของคุณนั้นก็จะเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวประจำตัวของคุณนั่นเองครับเพราะฉะนั้นดาวพุธก็จะเป็นตัวแทนทั้งการงานและก็เป็นตัวแทนทั้งดาวประจำตัวของคุณฉะนั้นการที่ดาวพุธก่อนหน้านี้ที่อธิบายไปว่าจะต้องเจอกับแรงกดดันจากความหมายของดาวพุธที่ติดตำแหน่งเป็นปลาและติดตำแหน่งเป็นนิจซึ่งถือว่าอ่อนด้อยกันเลยทีเดียวครับมันก็เลยทำให้การงานของคุณจะติดปัญหาเกิดขึ้นจะมีภาระการกดดันความตึงเครียดหรือหยิบจับทำอะไรเกี่ยวกับการงานมักจะต้องเจอเกี่ยวกับอุปสรรคและก็ปัญหาเกิดขึ้นได้อยู่บ่อยครั้งยิ่งกว่านั้นนะครับยังเจอกับความกดดันจากคู่ศัตรูจากดาวพระราหูอีกด้วยนะครับมันก็เลยทำให้การงานของคุณจะต้องเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของการแข่งขันที่สูงการนะครับที่จะต้องเจอกับเหตุการณ์ต่างๆที่ถูกอาจจะมีการป้ายสีเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะธุรกิจที่จะเจอการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเจอกับการแข่งขันที่สูงมากๆคู่แข่งขันที่เป็นตัวฉกาจเลยทีเดียวก็ว่าได้เหตุการณ์ต่างๆจะเริ่มทยอยแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับหลังจากวันที่ 7 พฤษภาคมเมื่อดาวพุธของคุณจะโยกย้ายหลุดพ้นจากการที่จะถูกกดดันจากดาวราหูแล้วก็หลุดพ้นจากการเป็นปลาแล้วก็หลุดพ้นจากความเป็นนิจเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 7 พฤษภาคมในเวลา 19:41 น.นะครับแต่ก็ยังอยู่ในภพเรือนของมรณะเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆความกดดันต่างๆอุปสรรคต่างๆจะไม่ได้มากและก็ไม่ได้กดดันเท่ากับในช่วงก่อนวันที่ 7 ก็จริงครับแต่มันก็ยังเป็นความหมายของคำว่ามรณะอยู่เท่ากับว่ามรณะมันก็เปรียบเสมือนกับการที่ยังไม่เติบโตขึ้นหรือการงานยังไม่ค่อยมีความคืบหน้ายังไม่มีความเจริญรุ่งเรืองสักเท่าไหร่นั่นเองก็ต้องรอคอยก่อนครับเพราะว่าหลังจากวันที่ 25 พฤษภาคมในเวลา 13:14 น.จะถึงจุดที่การงานของคุณจะเริ่มเติบโตแล้วนั่นเองครับเพราะการที่ดาวพุธของคุณจะโยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภจะเป็นจุดจังหวะที่เป็นแรงกระตุ้นให้การงานของคุณจะเริ่มมีจุดของการลงตัวมากขึ้นความสำเร็จมากขึ้นใครคาดหวังเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการเจริญเติบโตหรือเป้าหมายของธุรกิจที่คาดหวังความสำเร็จแล้วก็ในช่วงนับตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไปถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าเริ่มลงตัวแล้วเริ่มเข้าที่เริ่มเข้าทางความสำเร็จจะเริ่มปรากฏผลลัพธ์ที่จะเป็นทิศทางด้านบวกให้แก่ชาวราศีกันย์เกิดขึ้นแล้วนั่นเองเพราะนะครับไม่เพียงแค่ว่าดาวพุธเองโคจรอยู่ในภพสุภะภพของความเจริญเติบโต ภพของความเจริญงอกงามภพของความสำเร็จแล้วยังอยู่เคียงข้างกับดาวที่ดีๆอย่างดาวพฤหัสอย่างดาวอาทิตย์แล้วก็อย่างดาวศุกร์อีกด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกไปพุธกับพฤหัสเปรียบเสมือนกับคู่ปัญญาพุธกับดาวอาทิตย์เปรียบเสมือนกับดาวคู่วิชาการพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวกันไปหมดนั่นเองครับและนอกจากนั้นดาวพุธเองก็ยังอยู่ในเรือนของพฤษภซึ่งถือว่าเป็นเรือนธาตุดินน้ำอยู่ในเรือนดินจะทำให้การเติบโตงอกงามขึ้นมาและแถมยังเป็นดาวคู่เรือนของดาวศุกร์ที่มาเป็นเกษตรอีกนะครับสุภเกษตรก็เท่ากับว่าจะเป็นจุดจังหวะที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จให้ปรากฏขึ้นมานั่นเองทำให้ในเรื่องราวของธุรกิจการงานเติบโตและก็จะมีรูปแบบของคุณที่จะได้ตามเป้าหมายในสิ่งที่คุณคาดหวังในสิ่งที่คุณคาดการเกิดขึ้นกับเขาได้เลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษเรียกได้ว่าดาวศุกร์เป็นตำแหน่งเป็นประ ประยังไม่พอนะครับยังแถมอยู่ในเรือนของมรณะอีกด้วยเพราะฉะนั้นการที่นะครับดาวอิทธิพลการเงินของคุณอยู่ในเรือนมรณะมันก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าการเงินมีจุดของการที่จะเก็บไม่ค่อยอยู่การเงินมีจุดของการที่จะดื้อตื้อตึงๆหรือมีจุดที่คุณต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับภาวะการเงินเกิดขึ้นและแถมดาวการเงินยังอยู่ในจุดที่อ่อนแอเป็นประอีกด้วยความหมายของคำว่าประก็คือเอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินของคุณถือว่าเป็นจุดที่อ่อนแอมากการเงินไม่ค่อยมีเงินเข้าในตามที่คุณคาดหวังนะครับก็ต้องรอนะครับเพราะว่าหลังจากในวันที่ 21 พฤษภาคมในเวลา 14:24 น.ดาวศุกร์ของคุณจะทำการโยกย้ายเข้าไปสู่ในเรือนพฤษภทำให้การเงินของคุณจะมาเป็นเกษตราธิบดีเกิดขึ้นในเรือนของภพสุภะภพสุภะคือภพเรือนของความสำเร็จการเจริญเติบโตการเจริญงอกงามเพราะฉะนั้นความสำเร็จก็จะเริ่มปรากฏขึ้นตั้งแต่ในวันที่ 21 พฤษภาคมเกิดขึ้นนั่นเอง ยิ่งนะครับจะกบคู่กันกับดาวพฤหัสอีกด้วยดาวพฤหัสที่อยู่รอคอยก่อนหน้านั้นก็จะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้ก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินให้คูณทวีขึ้นมาได้รับแรงสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน และยิ่งหลังจากวันที่ 25 พฤษภาคมเมื่อทั้งดาวการงานและก็ดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของพฤษภแล้วด้วยก็จะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้ก่อเกิดในเรื่องราวของการเงินยิ่งเติบโตขึ้นตามลำดับนะครับการเงินจะพัฒนาการเงินจะดีขึ้นเหมือนกับการงานที่เติบโตขึ้นนะครับเหมือนที่บอกไปว่าการงานจะเริ่มประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนขึ้นทำให้เป็นเอฟเฟกต์เข้าไปสู่ในเรื่องราวของการเงินด้วยเช่นเดียวกันทำให้การเงินของคุณนั้นเติบโตและก็ประสบความสำเร็จขึ้นนะครับตามลำดับเช่นเดียวกันกับการงานนั่นเองฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับตั้งแต่ในวันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมก็อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจมากนักเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินที่กดดันอึดอัดเพราะหลังจากวันที่ 21 คุณก็จะมีแสงสว่างในการที่คุณจะเอาตัวรอดหรือผ่านพ้นในวิกฤตการเงินเกิดขึ้นกับเขาได้แล้วนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีกันย์นั้นก็คือดาวพฤหัสบดี การที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของสุภะสุภะคือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนภพสุภะแบบนี้ ก็เท่ากับว่าพลังงานของดาวพฤหัสเองจะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความสำเร็จ การก่อตัว การเติบโตทำให้ความรักของคุณจะมีลักษณะของการเติบโตขึ้น มีการพัฒนามากขึ้น มีการลงตัวมากขึ้น และก็ความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม เพราะพฤหัสเองนะครับก็ยังติดตำแหน่งของจุลจักรอีกด้วย ยิ่งมีดาวดีๆห้อมล้อมคุณอยู่แบบนี้ ก็จะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้ก่อเกิดความสำเร็จขึ้นไปใหญ่ ดาวพุธนะครับอยู่เคียงข้างกันกับดาวพฤหัส ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ปัญญาเหมือนที่บอกไป อาทิตย์อยู่กับพฤหัสก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับที่จะเกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับเปรียบเสมือนกับคนโสด ก็จะมีโอกาสที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นได้ คุณจะได้เจอโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้น นับตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม เมื่อดาวพฤหัสนะครับโคจรเข้ามาอยู่เคียงข้างกับดาวคู่ครองแบบนี้ เท่ากับว่าคุณจะได้เจอกับคู่ที่ถูกอกถูกใจเข้ามาสู่ชีวิต และเป็นคู่ที่ดี เป็นคู่ที่สามารถต่อยอด และก็พัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นได้มากกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนโสดก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับการที่คุณจะได้เจอกับคนที่อกถูกถูกใจเกิดขึ้นได้ นับตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี เป็นจุดจังหวะที่ลงตัว มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเรื่องความรักของคุณเสียหายมาโดยตลอดเป็นปีๆกันเลยทีเดียว แต่พอนับตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไป ถือว่าดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ครอง มีการโยกย้าย หลุดจากความหมายของคำว่ามรณะ เรือนของการที่จะตายจากหรือเรือนของความเสียหาย แล้วก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนสุภะก็จะเป็นจุดของการก้าวหน้าเกี่ยวกับความรักมากกว่าเดิม ก็จะเป็นจุดของการลงตัวมากขึ้นทำให้ความรักของคุณประสานความเข้าใจมากขึ้นทำให้ความรักของคุณถ้าก่อนหน้านี้ มีจุดของการคาราคาซัง มีความไม่ชัดเจน มีความไม่มั่นคง หรือมีความไม่แน่นอนอยู่เกี่ยวกับความรัก ความรักก็จะมีเกณฑ์การพูดคุยและก็พัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิม หรือความรักก็จะเป็นจุดดีๆ ที่จะลงตัวลงหลักปักฐานมากขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นจุดที่ลงตัวมากๆ แล้วก็ดีเลยทีเดียวครับ เกี่ยวกับความรักของชาวราศีกันย์นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ ถือว่าจะเป็นเดือนที่เหนื่อยนะครับของคุณนั่นเองนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของดวงดาวยังไม่ค่อยลงตัวมากนัก ดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวในช่วงของต้นเดือนนั้นยังอยู่ในจุดที่อ่อนแอมากๆ แถมยังเจอกับความกดดันจากดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระราหูอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่คุณอาจจะต้องเจอกับภาระแรงกดดันหน่อย แต่นับตั้งแต่วันที่ 7 ก็จะเริ่มถูกคลี่คลายขึ้นมา และมันก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ในจุดที่ดีเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นในช่วงของต้นเดือนถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่นะครับและในช่วงของปลายเดือนตั้งแต่ 25 เป็นต้นไปก็จะเริ่มลงตัวแล้วก็มีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและก็รวมถึงในเรื่องราวของการเงินของคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วของชาวราศีกันย์นั้นก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ส่วนในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันครับในช่วงของปลายเดือนก็จะมีจุดของการลงตัวมากขึ้นโดยเฉพาะคนโสดที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามานั่นเองเพราะฉะนั้นถือว่าในเดือนนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมชาวราศีกันย์อาจจะยังต้องพบเจอเกี่ยวกับอุปสรรคภาระปัญหาสักหน่อยแต่ในช่วงของปลายเดือนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลงตัวเกิดขึ้นเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะต้องเจอกับเหตุการณ์ทุกๆเครียดๆก็เฝ้ารอหน่อยในช่วงของปลายเดือนเดี๋ยวมันก็จะมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่เป็นบวกให้แก่ชาวราศีกันย์เกิดขึ้นนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ